สองจุ่มครับ งามเลยพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง เห็ดระโงกไข่พี่น้อง ไข่หนึ่งสิครับ สองไข่ครับ ระโงกขาวครับ โอ้ ดินแก่นหลายพี่น้อง ปาดหัวมัน โงกขาวอีหลีครับ เห็ดผึ้งเขาครับ มีหน่อยเดียวเด้อพี่น้อง เพราะว่าได้ดอกสองดอกอยู่ครับ ผึ้งเขาพี่น้อง เอ้ย ผึ้งขาว ขาบักใหญ่ ว้า พ้อไข่หนึ่งแล้วครับ เห็ดผึ้งขาวครับ พี่น้อง ว่าหันบ่ได้เคลียร์เบิ่งนะครับ ติดกันเลยครับ ไข่งามๆ เห็ดผึ้งขาวครับพี่น้อง ดอกน้อยก็เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเอาแต่ดอกที่มันเอาได้ ดอกสีใหญ่ๆ จักหน่อยครับ เดี๋ยวมื้อใหม่เราจะมาเบิ่งซุมดอกน้อยนะครับ เห็ดตะไคร้เขียวครับ เอาได้อยู่ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง สองดอก โงกเหลืองครับ ไข่หนึ่ง ระโงกเหลืองครับ ไข่น้อยๆ เดี๋ยวเฮาปลูกไว้นะครับ ไข่พอเอาได้เฮาก็เอานะครับพี่น้อง เผื่อไว้นะครับ เฮาเอาก่อน แล้วเพิ่นสิมาเอานำก้นเบิดนะครับ ส่ำนี้ก็ยังพอเหลาขาได้อยู่นะครับ เขี่ยถืกเนาะ ไข่หนึ่ง เห็ดระโงกเหลืองครับ ไข่บักใหญ่เลยพี่น้อง ติดกัน เห็ดผึ้งขาวครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง เกิดอยู่สิ แทงเขาลอย โอ้ ขาวบานครับ โอ้ เหลืองบานครับ พี่น้อง แต่ว่าแข็งดีอยู่ครับ โอ้ย แมงกินพี่น้อง แต่ขานี่แหละแกงครับ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง จุ่มก็มี จุ่มก็มีครับ อีกไข่หนึ่งครับ มันเน่าเบิดนะพี่น้อง ยังแต่ดอกน้อยๆ จังซี้ครับ เห็ดผึ้งแดงครับ บานเพิ่งเซิงเลยพี่น้อง สองดอก แข็งดีครับ แข็งดีอยู่ เอาได้อยู่ครับ โอ้ ขาวครับ จุ่มหนึ่ง บ่มีหมู่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งแดงครับ หน้าแตกหมดเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่ งามอยู่ครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกน้อยๆ ก็มีครับพี่น้อง ดอกน้อยพี่น้อง ได้อยู่ หัวหลุด เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง โอ้ เป็นหมู่เลยตัวนี้ ผึ้งแดงอีกครับ ดอกน้อยนะครับพี่น้อง ทันได้ไง นี่ พี่อีกนะครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง ละโงกเหลืองครับ สองตูมเนี่ย เกือบเป็นจูม บ่ได้ บ่แม่นจูม เป็นไข่อยู่ครับ ผึ้งนกยูงครับ ผึ้งนกยูงครับ ระโงกเหลืองครับ บ่เอาขาดอกพี่น้อง เอาไปแกงครับ เอาเลย เฒ่าไป ว่าแต่มันแข็ง เอาไปแกงครับ สามดอกงามๆ ครับ ดอกนี้บานพี่น้อง อีกสองดอกเป็นตูมอยู่ครับ พ้อเห็ดผึ้งแดงแล้วครับ หัวบ่ได้พี่น้อง เอาขา ขาก็แซ่บนะครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ เมื่อยพี่น้อง ย่างไกลมื้อนี้ เห็ดก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับ มันเริ่มแห้งแล้วนะครับพี่น้อง ก็มีประปรายไปนะครับ มาชมผลงานกันครับนี่ ครับพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกก็มีปะนะครับ เห็ดระโงกเหลือง โงกขาวข้างล่างนะครับ เห็ดผึ้งแดง ผึ้งนกยูง เห็ดรวมนะครับ เห็ดรวมบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มีไปจักดอกนี่แหละครับ เห็ดหน้าขาว เอาละครับพี่น้อง ก็มีความหมาน พอได้แกงอยู่ครับ บ่ได้หลายแต่ว่าก็ได้แกงอยู่นะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเลาะทางใดครับ จั่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศบ่มีรถนะครับ มีอยู่สองคันนะครับ